วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ เจ็ดสิบ ปีเทศบาล ได้รับเกียรติจากนายพสิษฐ์ กาญจนกิจ รองกรรมการสงเคราะห์ในสถานพินิจ
ทำไมผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง
ได้มาเป็นวิทยากรบรรยาย ให้ความรู้กับนักเรียน
การให้ความรู้ด้านยาเสพติด
ในเรื่องยาเสพติด
นะครับ
และสถานพินิจเด็กและเยาวชน
ช่วงวัย นะครับทุกช่วงวัยนะครับ แล้วสุดท้ายนโยบายของประเทศที่สำคัญที่สุดคือพัฒนาจากด้านเด็กเยาวชนเนี่ยนะครับเนี่ย เราน่าจะอยู่หรือเปล่า คิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นความจริงเอามาเป็นเรื่องที่สนุก บอกอีกข้อหนึ่งครับ หนึ่งก็คือเรือนจำอุดร ซึ่งมีนักโทษเยอะนี่นะครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งของคำว่าคุกหญิง ซิ่วไง ไปเล่นยา รู้หมดครับคุณอบรมด้านยาเสพติดมามากมายแล้ว เขาได้เดินออกไปทำความสะอาดนู่นนั่นนี่นะครับถ้าเห็นนะครับเขาเห็นก่อนที่เรียก หนึ่งคนนะครับดูนะครับ ไม่หมุนยกมือขึ้น อ้าว
Korat Sport News. Like and comment. Don't forget to.